สวัสดีครับ วันนี้คุณครูจะมาสาธิตวิธีการเลือกแผนการเรียนแบบออนไลน์นะครับ หลังจากนักเรียนที่สแกนเข้ารายกลุ่มไปแล้วนะครับ ให้นักเรียนเข้าไปเปลี่ยนชื่อนะครับ โดยการเปลี่ยนชื่อจะมีได้วิธีการด้วยกัน สาม วิธีด้วยกัน คือของ พี ซี ของ Android แล้วก็ของ iOS นะครับ ซึ่งคุณครูจะแนะนำโดยภาพรวมนะครับ การเปลี่ยนชื่อนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่า จากนั้นให้นักเรียนนะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ โดยให้ขึ้นต้นด้วยลำดับที่สอบได้นะครับ ขีดตามด้วยชื่อจริง ยกตัวอย่างเช่น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขีดสมใจนึก เป็นต้นครับ หลังจากที่นักเรียนเปลี่ยนชื่อไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันในการเลือกแผนการเรียนนะครับ นักเรียนนั้นนะครับ จะมีการนัดหมายจากครูผู้ดูแลกลุ่มนะครับ โดยการที่คุณครู จะมีการอธิบายวิธีการเลือกแผนการเรียนอย่างคร่าวๆ เพื่อให้นักเรียนนะครับ ได้ทำความรู้ จากกับแผนการเรียนแล้วก็ทำความเข้าใจในวิธีการเลือกแผนการเรียนนะครับ ในวันจริงในการเลือกแผนการเรียนนะครับ จะมีคุณครูส่งลิงก์ Line Meeting นะครับ ให้นักเรียนกดเข้าลิงก์ก่อนเวลา สามสิบ นาที จะมีคุณครูคอยชี้แจงว่าวิธีการเลือกแผนนั้นทำอย่างไรนะครับ หลังจากนั้นนักเรียนจะต้องส่งขึ้นจอสู่พิธีกรหลักนะครับ พิธีกรหลักจะขานชื่อนักเรียนพร้อมลำดับนะครับ แล้วให้นักเรียนทวนซ้ำและเลือกแผนต่อท้าย นะครับ จากนั้นพิธีกรจะขานลำดับชื่อแล้วก็ห้องเรียนที่นักเรียนเลือกอีกหนึ่งครั้ง แล้วให้นักเรียนตอบว่ายืนยัน เป็นอันว่าเสร็จสิ้นการเลือกแผน โดยการเลือกแผนนักเรียนจะต้องเปิดกล้องอยู่ตลอดเวลานะครับ ให้แต่งกายให้สุภาพ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นการเลือกแผนครับ ลำดับถัดไปนะครับ จะเป็นตัวอย่างในการเลือกห้องเรียนเน้นสมรรถนะของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ลำดับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เด็กชาย Khanapot เชิญเลือกห้องเรียนได้ครับ
สวัสดีครับ ลำดับที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เด็กชาย Khanapot Chaiwanna ขอเลือกห้อง ม หนึ่งทับหนึ่ง วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ครับ
ลำดับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เด็กชายคณพจน์ เลือกห้อง ม หนึ่งทับหนึ่ง วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ยืนยันครับ
ยืนยันครับ
ลำดับ ศูนย์ศูนย์สอง เด็กหญิงจุฑารัตน์ เชิญเลือกห้องได้ครับ
สวัสดีค่ะ ลำดับ ศูนย์ศูนย์สอง เด็กหญิงจุฑารัตน์สุขทอง เลือกห้องม หนึ่งทับแปด ภาษาญี่ปุ่นค่ะ
ลำดับ ศูนย์ศูนย์สอง เด็กหญิงจุฑารัตน์ เลือกห้อง ม หนึ่งทับแปด ภาษาญี่ปุ่น ยืนยันครับ
ยืนยันค่ะ
และต่อไปจะเป็นการสาธิตการเลือกแผนการเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ลำดับ ศูนย์ศูนย์สาม นางสาวชนชนก เลือกแผนการเรียนได้ครับ
สวัสดีค่ะ ลำดับที่ ศูนย์ศูนย์สาม นางสาวชนชนก สุทธิยาคาร เลือกห้อง ม สี่ทับเก้า แผนการเรียนภาษาจีนค่ะ
ลำดับที่ ศูนย์ศูนย์สาม นางสาวชนชนก เลือกห้อง ม สี่ทับเก้า ภาษาจีน ยืนยันครับ
ยืนยันค่ะ
และนี่ก็เป็นตัวอย่างรูปแบบการพูดในการเลือกแผนการเรียนของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ให้นักเรียนศึกษาข้อมูลจากคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ